สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชม 1 คันนะครับ เป็นรถปี 2000 นะครับ Mazda Protege นะครับ 323 สภาพพร้อมใช้งานเครื่อง 1,600 ออโต้ ระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับ ตัวนี้ ลองชมด้านนอกดูก่อนนะครับทำสีแดงนะครับ แจ้งลงเล่มเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ทำ ตามความนิยมนะครับ ลองไปเช็คได้นะครับ ไม่มีอุบัติเหตุหนักร้ายแรงนะครับ ไปรถอยู่ที่สมุทรปราการนะครับ ไปทดสอบตรวจสอบทดลองขับได้เลยนะครับ พาเพื่อนพาช่างไปดูนะครับ ถ้าใครชอบแนวนี้นะครับ หล่อแน่นอนนะครับทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ราคา 67,000 บาทนะครับ ไปทดสอบทดลองขับได้เลย เจรจาต่อรองกับคนขายดูนะครับ นี่นะครับ สภาพภายในก็ถือว่าเนียบมากๆเลยนะครับ ใครชอบแนวนี้หาแนวนี้อยู่นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ หาความรู้เพิ่มเติมในแฟนเพจ Facebook ของ Mazda เลยนะครับ แล้วก็มีอะไรแน่นอนนะครับ ตัวนี้ก็มีทั้งเชียงกง มีทั้งในคลับ แล้วก็มีของศูนย์นะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ ลองชมดูก่อนนะครับ ว่าจะสวยถูกใจหรือเปล่าในราคาแบบนี้นะครับ ถ้าใครเน้นเอาไปใช้งานแบบหล่อๆ รับรองสบายครับ คันนี้ราคาประมาณนี้ก็ลองดูนะครับ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ถ้าชอบให้เน้นโทรไปเลยนะครับ ติดต่อไปที่เจ้าของคนขายได้เลยนะครับ คันนี้ภายในก็เป็นระบบไฟฟ้านะครับ มีกุญแจรีโมทด้วยนะครับ ไปดูตัวจริงได้เลยนะครับ สภาพนี้สวยงาม ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าช่องนี้จะช่วยเอื้ออำนวยให้พี่น้องได้เจอรถสวยๆนะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ คันนี้เอกสารพร้อมโอนนะครับ ไปตรวจสอบสภาพเครื่องยนต์ทดลองขับได้เลยนะครับ นี่นะครับ พร้อมอยู่สมุทรปราการนะครับ เบอร์เดี๋ยวรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ